มาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมทีม เอ เค คาร์ นะครับ วันนี้วันศุกร์นะครับ เรากำลังเตรียม เตรียมของนะครับ ไปบริจาคไปช่วยเหลือพี่น้องชาว เชียงรายนะครับ ที่ประสบอุทกภัยนะครับ น้ำท่วมนะครับ อันนี้ก็มีน้ำนะครับ แล้วก็ ซื้อของไว้เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปตามจุดนะครับ แล้วก็ไปร่วมบริจาคนะครับ นะ แล้วยังไงฝาก ฝากให้พี่น้องนะครับ ถ้าสมมติว่าใครที่ มีกำลังนะครับยังไงก็ไปช่วยพี่น้องชาวเชียงรายด้วยนะครับ หรือว่าส่งใจไปร่วมด้วยนะครับ ครับผมนะครับ ก็พรุ่งนี้นะครับ จะจัดทีมงานนะครับ จากเชียงใหม่นะครับ ไปสมทบกับทีมงานเชียงรายนะครับ ไปร่วมบริจาคด้วยนะครับ แล้วก็ซื้อของเตรียมทั้งที่เชียงใหม่และเชียงรายร่วมกันอ่า มา
สวัสดีครับ
วันนี้มีไลฟ์สดนะครับ อ่าวันนี้มีไลฟ์สด เอฟ อี เอฟ อี เดี๋ยวพาไปดู เอฟ อี นะครับอ่า ไปเดี๋ยวไปเตรียมโฟวินไปด้วยนะครับเผื่อได้ผ่านเข้าไปช่วยพี่น้อง นะครับ แล้วก็มีของ นี่ เดี๋ยวรถไปสามคันนะครับขนของไปนะครับก็ซื้อไปแล้วก็มีซื้อที่เชียงรายด้วยนะครับผมยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมผมเดินทางให้เช้าเลยนะครับ มาวันนี้มีไลฟ์สด เอฟ อี นะครับไลฟ์สด เอฟ อี ครับผมเข้ามาใหม่นะครับสีขาวตัว ไอ นะครับเข้ามาใหม่วันนี้รู้สึกว่าโฉมใหม่ป้ายแดงเขาออกแล้วนะครับโฉมใหม่ป้ายแดงออกแล้วนะครับเป็นตัวไฮบริดนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นตัวเบนซินนะครับเป็นตัว อาร์ เอส นะครับเป็นตัว อาร์ เอส เป็นตัวเบนซินนะครับ ตัว อาร์ เอส คือถ้าสมมติว่ารถรถป้ายแดงนะครับจะไม่มีผลิตแล้วนะครับจะไม่มีจำหน่ายแล้วถ้าเป็นเบนซิน อาร์ เอส นะจะเป็นไฮบริดและ อาร์ เอส นะครับก็มีลูกค้าหลายท่านเนี่ยมองหาเบนซินล้วนนะครับตอนนี้จอดอยู่ที่โชว์รูม เอ เค Car เลยวิ่งแค่ สามหมื่น โลวิ่งแค่ สามหมื่นสองพัน โลนะครับรถสวยมากๆปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับเดี๋ยวขอเก็บไว้เป็นไฮไลท์ดีกว่านะครับเก็บไว้เป็นไฮไลท์ออกรถยี่สิบบาทนะครับออกรถยี่สิบบาทผ่อนแค่ หมื่นสี่พัน เองผ่อนแค่ หมื่นสี่พัน เองเดี๋ยวไปดูคันนี้กันก่อนคันนี้นะครับนะ รอเนื้อคู่ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับไมล์วิ่ง สองหมื่นสองพัน โลปี สองพันยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง ด้วยนะครับไมล์วิ่งแค่ สองหมื่นสองพัน โล รถสวยมากๆนะครับตัวนี้เป็นตัว อี แอล Plus อี แอล Plus ก็คือ ก็คือตัวท็อปของเขาละถ้าตัว ไอ คือตัวพิเศษนะครับเป็นตัวพิเศษนะครับชุดแต่งพิเศษล้อแม็กดำอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะอ่าอันนี้สวยมากๆนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินเป็นสีบรอนซ์เงินผมปรับราคาแล้วนะครับปรับราคาลงแล้วนะครับเหลือ เจ็ดแสน แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เจ็ดแสน จาก เจ็ดเก้าเก้า นะ จาก เจ็ดเก้าเก้า เหลือ เจ็ดแปดห้า แถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้นะครับ แถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้ หรือพี่เลือกรับเป็นส่วนลด สองหมื่น ได้เลย ถ้าสมมติว่าลด สองหมื่น จะเหลือแค่ เจ็ดหกห้า รถสวยมากๆ วิ่ง สองหมื่น โล สวยเลยนะครับ ออกรถ ยี่สิบ บาทพี่นะครับ ออกรถ ยี่สิบ บาทผ่อนแค่ หมื่นสามพัน นี่ ภายในสวยมาก ซอกเซิร์กเดิมหมด นี่ ผ่อนแค่หมื่นสามเองนะพี่ ผ่อนแค่หมื่นสาม รถสวยเลย ซอกเดิมนะครับ เบาะไฟฟ้านะครับ ได้เบาะหนังด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตไปเร็วหน่อยนะครับ ขออนุญาตไปเร็วหน่อยนะครับ เดี๋ยวน้องไปเตรียมของเพื่อไปช่วยเหลือพี่น้องชาวเชียงรายนะครับ ซอกเดิมหมดเลยนะครับ ซอกเดิมหมดเลย ซุ้มยาแนวเดิมนะครับ ยาแนวเดิมนะครับ ยาแนวเดิม นะครับ นี่สวยงาม พี่ดู สักหลาดยังสวยเลยนะครับ สักหลาดปูพื้นสวยเลยนะครับใหม่ครับ มีกลิ่นใหม่อยู่เลยนะครับ นะอ่า มาเดี๋ยวเรามาดูด้านด้านในกัน น้องเข้าข้างเลยไหม เข้าได้ไหมลูก เดี๋ยวพี่ถอยไหม อ่าเดี๋ยวพี่ถอยเลย จอดสักชิดเลย ช่วงนี้รถเข้ามาเยอะมากนะครับ น้องๆก็ทีมงานก็จอดรถกันแบบแน่นมาก นะครับ รถใหม่ๆ ปีใหม่ๆ สวยๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วกระบะสี่ประตูนะครับ กระบะแคบผมเข้ามาไม่หลักพันเยอะมากนะ รวมถึงรถเก๋งด้วยนะครับ เข้ามาเลือกชมได้เลยนะครับ พร้อมออกรถ ยี่สิบ บาท รับดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ของผมได้จริงอยู่ในคู่สัญญาของลูกค้าเลยนะครับ นี่ ดูคอนโซล สวยมาก แล้วก็ดีไซน์ของเขานะครับ คือหรู หรูมากพี่ แล้วก็สามารถปรับนี่นะครับ นี่ ซ้ายขวา สวยเลย ซ้ายขวา พี่เต็นท์อยู่แถวไหนครับ พี่ขบงอ่า ถ้าเชียงใหม่นะครับ ผมอยู่ติดสะพานลอยบ่อหินนะครับ ทางมาดอยสะเก็ดนะครับ ห่างเซ็นทรัลเฟสมาแค่เจ็ดโลนะครับ ข้ามแยกแม่กวงมานะครับ เลยปั๊มปตทมา สังเกตสะพานลอยคนเดินข้ามนะ มองเห็นไหมลูก
ตรงนี้ไม่เห็นครับเสาบัง
ไม่เห็นนะอ่ะเห็นสะพานลอยคนเดินข้ามนะครับ มุดสะพานลอยปุ๊บผมอยู่ซ้ายมือเลยนะครับ อันนี้จังหวัดเชียงใหม่นะ แต่ถ้าสาขาเชียงรายนะครับ อยู่แยกกุลพันธ์วิวนะครับ แยกกุลพันธ์วิว เส้นบายพาสนะครับ ทางไปสนามบินนะครับ นะ เต็นท์สีแดงๆสวยๆเลยนะครับ นะ แต่พรุ่งนี้เดี๋ยวผมขนทีมงานนะครับ แล้วก็รถประมาณสามคันนะครับ ก็ไปขนของเพื่อไปช่วยพี่น้องชาวเชียงรายนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ พี่น้องชาวเชียงรายทุกท่านด้วยนะครับขอให้ผ่าน ผ่าน ผ่านเรื่องนี้ไปเร็วที่สุดนะครับ อ่า นี่ สวยเบาะหนังสวยเลยนะครับ นี่เพดานสวย แล้วก็ได้ระบบความปลอดภัยรอบคันนะครับไมล์วิ่งแค่ สองหมื่นสองพัน โลนะครับรถ เอ เค คาร์ ไมล์แท้ทุกคันนะครับ สามารถเช็คศูนย์ได้ทุกคันการันตีโครงสร้างเดิมทุกคันนะครับแล้วก็ มีเล่มให้ดูทุกคันนะครับผมรับประกันคืนรถ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ ห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องสวยๆเลย รถผมมีการตรวจแบบนี่ตรวจขึ้นรถดนใจด้วยนะ คือใช้แคมเปญรถดนใจได้เลยดอกเบี้ยพิเศษนะครับคือเขาตรวจแบบสองร้อยแปดสิบรายการนะครับนะสามารถ สแกน คิว อาร์ Code แล้วดูประวัติได้เลยนะครับ อันนี้สตาร์ทเครื่องนะครับเครื่องเงียบมากนะครับไม่มีเคกแตกแตกแตกนะครับหัวน็อตนะครับสวยเดิมนะครับไม่มีขยับเลยนะครับพี่ผ่อนแค่หมื่นสามกลมๆนะความจริงหมื่นสองปลายนะหมื่นสองปลาย คำนวณแบบหมื่นสามกลมๆพี่ได้ เอฟ อี นะครับได้ เอฟ อี ได้ตัวใหม่นะครับเครื่องตัวใหม่แล้ว หนึ่งพันห้าร้อย เทอร์โบนะครับได้ตัว อี แอล Plus แล้วได้ไมล์แค่ สองหมื่น โลไมล์แค่ สองหมื่น โลรถสวยเลยพี่รถสวยเลยบางทีเราผ่อน เอฟ ซี ผมก็มีนะ เอฟ ซี บางทีผ่อน เก้าพัน หมื่นเนี่ยคือถ้าแบบกำลังเราไหวนะอีกนิดเดียวพี่จบจบไปเลยนะครับจบจบไปเลยอ่า นี่ สวยมากนะครับฉนวนความร้อนของเดิมนะครับแล้วก็ มีบาร์โค้ดให้ด้วยนะครับเป็นฝากระโปรงเดิมเลยนะครับเดิมสวยงาม มาเดี๋ยวมาดูอีกคัน มาดูอีกคัน นี่อันนี้ F เอฟ อี นะครับตัว อาร์ เอส เลยเครื่องเบนซินนะครับตัวตัวแรเลยผมย้ำว่าตัวแรเลยผมเพิ่งขายไปนะผมขายไปเก้าแสนกว่าเลยนะครับแต่คันนั้นไม่ ไม่ประมาณ รู้สึกว่า เก้าพัน มั้งนะครับขายไปเก้าแสนกว่าเลยนะครับตอนนี้ไม่ สามหมื่น โลนะครับไม่ สามหมื่น โลปีสองพันยี่สิบสองแท้เลยตอนนี้เหลือแค่ แปดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับออกรถยี่สิบบาทนะครับออกรถยี่สิบบาทแถมประกันภัยชั้นหนึ่ง สองหมื่นกว่าบาทให้นะครับพี่ผ่อนอย่างเดียวเลยผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน ตีไว้ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับตีไว้ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ นี่ตีไว้ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ รถสวยเลยได้สีขาวด้วยนะครับรถสวยเลย นะครับ สวยนะครับนะ รถคันเนี้ยผมเช็คประวัตินะครับรถเขาทำสีที่ศูนย์ด้วยนะเวลาเขาเป็นริ้วรอยตรงกันชนหน้าอะไรเงี้ยเขาเก็บที่ศูนย์เลย การที่มีประวัติที่ศูนย์เรารู้ประวัติ นะครับผมบางบางคนรับไม่ได้ว่ามีประวัติศูนย์เนี่ยแต่ผมว่าถ้ารถมือสองนะครับคือฮะการทำสีแบบสะเก็ดหินนะผมว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่เราจะได้เห็นด้วยว่าเขาทำเยอะไหมทำน้อยไหมถ้าสมมติว่าเขาทำในศูนย์นะครับอันนี้ชัดเจนเลยนะครับผมเวลารถอะไรผมต้องเช็คประวัติอยู่แล้วนะครับนะ นี่ มีมีเคลียร์สีที่ศูนย์นะครับแต่ไม่ได้มีเปลี่ยนชิ้นนะไม่มีเปลี่ยนชิ้นนะครับ สวยเดิมนะครับสวยเดิมเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โอ๊ตพรุ่งนี้ไปเชียงรายปะเนี่ย
สวัสดีครับพี่หินครับ ได้หมดครับ
นี่
พร้อม
ใจอยากไปนะแต่ก็
พร้อมลุย
ไป พรุ่งนี้ร้านเราเปิดปกตินะฮะเปิดปกติทั้งสองสาขาเลยนะครับก็จะแบ่งทีมงานไปชุดหนึ่งเนาะไปช่วยเหลือพี่น้องชาวเชียงรายนะครับ
ครับ
นี่ สวย ซอกเดิมหมด นะครับ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษแล้วนะครับหล่อมากนะครับหล่อมากตอนนั้นป้ายแดงนะครับล้านสองกว่าด้วยซ้ำเนาะ
ใช่ครับ
ครับผม
สีขาวมุกเพิ่มตังค์ด้วยนะครับ
ใช่นะครับแล้วตอนนี้ไม่มีขายแล้วนะครับเบนซินอาร์
ไม่มีครับ
เอส ไม่มีนะ
ไม่มีแล้ว
มีเป็นอ่าไฮบริดเนาะ
ใช่ครับ
อาร์ เอส เป็นไฮบริดแต่เบนซินล้วนนะครับนะที่ท่านใดนะครับที่แบบไม่จำเป็นต้องการใช้ไฮบริดนะผมแนะนำเลยคันนี้สวยมากนะครับ ออกรถยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
นะครับผ่อนความจริงหมื่นสามป้ายนะครับตีไว้หมื่นสี่กลมๆไปเลย
ครับผม
นะครับหมื่นสี่กลมๆไปเลยนะครับ ออกรถยี่สิบบาทแถมประกันภัยชั้นหนึ่ง สวยมาก ลองสตาร์ทให้ดูไหม
ได้ครับ ขออนุญาตนะครับ
อ่า แล้วตัวตัวนี้นะครับเขามีสปอยเลอร์หลังเป็นสีดำนะชุดแต่ง อาร์ เอส เซนเซอร์รอบคันนะครับไฟท้าย แอล อี ดี นี่พี่โอสตาร์ทมาไฟสวยมากนะครับแม็กดำนะครับแม็กคมดำนะครับ ยาง Bridgestone นะครับยาง Bridgestone สวยเลยแล้วก็ที่จับนะครับก็เป็นสีดำแล้วก็มีกล้องนะครับนี่มีกล้องข้างนะครับมีกล้องข้าง อ่า เบาะนะครับเป็นเบาะหนังนะครับกึ่ง อ่า จะเรียกว่าหนังอาคาทาร่าก็ได้นะครับ
หลังกลับอาคาตาร่าครับ
หนังกลับใช่หนังกลับ อ่า สวยมากพี่ภายในสดมาก
อาร์ เอส
นะครับไมล์วิ่ง สามหมื่นสองพัน โลนะครับ มี Cruise Control มี Paddle Shift นะครับนะมีที่แบบ เอ่อไอตัวล็อกเลนอะ
อ่า Keep Lane Sensing
นี่ อ่าครับผมนี่แล้วก็ด้านซ้ายนะครับจะเป็นบลูทูธนะครับปรับเสียงได้นะครับมีหน้าจอนะครับแบบทัชสกรีน อ่า นี่มีระบบตัวนี้เป็น Apple CarPlay นะครับเป็น
ใช่ครับ
Apple CarPlay มีระบบนำทางมีอะไรทุกอย่างเลยนะครับ ครบหมดนะครับ สวยพี่แล้วมี Wireless Charging ด้วยนะครับ สวยเลยพี่ พี่ผ่อนแค่แบบหมื่นสี่เองอะหมื่นสี่เองหมื่นสี่กลมๆเลยนะครับนะ ได้ตัว อาร์ เอส แล้วหล่อเลยนะครับหล่อเลย นะครับ นี่ สวยสวยมากสวยมากระบบแล้วเพดานเขาเป็นสีดำนะ เพดานเขาเป็นสีดำ อาร์ เอส เพดานเขาเป็นสีดำอุปกรณ์ทุกอย่างสมบูรณ์แบบนะครับไม่มีแตกหักเวลาซื้อรถมือสองต้องดูพวกนี้ด้วยนะพี่นะของ เอ คาถ้าแตกหักเราเปลี่ยนให้เลยนะครับ นี่หรือว่าถ้าแบบเจอมาเนาะถ้าลูกค้าแบบไม่ชอบอะไรเงี้ยแจ้งที่ปรึกษาการขายเปลี่ยนได้เลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายผมเปลี่ยนให้เลยบางทีแล้วแต่สำนักเนาะบางทีก็มาตรงกลางบางทีก็เล็กๆน่ารักอ่า
อ๋อ
แล้วแต่สำนักเนาะ
แล้วแต่สำนัก
แต่อันนี้ไม่มีนะไม่ผ่านสำนักไหนเลยนะครับ
ไม่มีสำนักครับ
ไม่มีสำนักไหนเลยนะครับนี่ซอกเซิร์กสวยเดิมนะครับเดิมเลย
นี่แผ่นเพจนะครับ ครบเลย Honda Automobile
อ่าเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันครับ สวยมากขอบคุณมากครับพี่อนุพัฒน์ครับ นี่
พร้อมซิ่ง
นะครับ สวยนะครับสวยสวย นะครับ สวยเลยนะครับ เครื่องพันห้าเทอร์โบนะครับซุ้มเดิมนะครับนี่น็อตแก้มสวยเดิมนะครับ อ่ากิ๊บล็อกสวยเลย
ครบหมดเลย
นะครับ เครื่องสวยนะครับ นะผมซื้อเชียงรายนะรถคันนี้ผมซื้อเชียงรายนะครับแต่ถือเขาถือป้ายกรุงเทพนะครับคือเวลารถ คือของผมอะเวลาซื้อที่ไหนเราบอกตรงอยู่แล้วเพราะผมซื้อรถทั่วประเทศ ที่จำไว้อย่างคือเราสามารถเช็คประวัติได้เข้าสู่ไหนคือเขาใช้ที่นั่นแหละนะครับนะไม่ใช่บอกว่า
ใช่ครับ
ซื้อรถกรุงเทพมาแล้วบอกว่ารถใช้อยู่เชียงใหม่เนี่ยคือของผม ผมคัดรถอยู่แล้วไม่มีอะไรต้องต้องปิดบังกันนะครับแล้วก็ของผมสามารถใช้ศูนย์ได้ทุกคันนะครับผมซื้อรถทั่วประเทศนะครับรถผมคัดทุกคันรถผมคัดทุกคันนะครับครับผม นี่สวยเลยนะครับในฝากไว้ด้วยนะครับกับ เอฟ อี ทั้งสองคันนะครับ เอฟ อี ไปเร็วนะโดยเฉพาะ อาร์ เอส เนี่ย
ใช่ครับ
ไปเร็วมากนะครับ ออกรถยี่สิบบาทนะครับผ่อนแค่
<laughs> ไว
หนึ่งหมื่นสี่พัน กลมๆเลย
ครับผม
นะครับนะสนใจเดี๋ยวให้พี่โอ๊ตดูแลต่อเลยนะครับหล่อมากวิ่งสามหมื่นโลคันนี้นะครับปรับราคาลงแล้วนะครับจากเจ็ดเก้าเก้านะครับความจริงเจ็ดเก้าเก้าเป็นราคาโปรผมเลยนะครับผมให้เจ็ดแปดห้าพร้อมกิฟต์อีก
ครับ
สองหมื่น พี่เอาไปส่วนลดได้ซื้อสดเอาไปส่วนลดได้เลยเหลือแค่เจ็ดหกห้าได้ตัว อี แอล พัดด้วยไม่วิ่ง สองหมื่นสองพัน
ครับ
โล รถสวยมากนะครับรถสวยมาก นี่ แล้วก็ Legender ของเราใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงมาเดี๋ยวให้ดูสดๆเลย Legender ของเราปะ Legender ของเราปะอ่ะเดี๋ยวให้ดูเลยนี่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับมีคนมาส่งรถเรียบร้อยนะครับขอมาเนี่ย Legender เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับนะสวยๆเลย wrap สติ๊กเกอร์มารอบคันนะครับ wrap สติ๊กเกอร์สีดำด้วยนะครับป้ายพิษโลกนะครับมือเดียวนะครับป้ายพิษโลกมือเดียวคันนี้ด้วยใช่ไหมอ๋อแล้วก็มีนี่มาใหม่เลยนะป้ายพิษโลกสองคันเลยนะครับเวลอสตัวพรีเมียมนะครับตัวพรีเมียมนะครับนี่พี่ผ่อนไม่แพงผ่อนไม่แพงนะครับตัวพรีเมียมรถเพิ่งมาเลยเวลอสตัวพรีเมียมนะครับออกรถที่สิบบาทพี่ราคาไม่ถึงเจ็ดแสนหกแสนกว่าบาทนะครับนะเข้ามาสองคันเมื่อเช้าลงเทรลเลอร์มาคัน
วีลอส ครับ
ใช่นะลงเทรลเลอร์มาเยอะเลยเมื่อเช้านะครับมีทั้งเซนต้า
เซนต้า
นะครับ Next Gen เข้ามาใหม่เยอะเลยนะครับ
ครับ
Next Gen ด้วยสี่ประตู Legender คันนี้นะครับเดี๋ยวให้ราคาถูกๆเลยตัวนี้นะครับขับสี่เหรอไม่ใช่ตัวนี้ขับสองนะครับตัวนี้ขับสอง
ขับสองเลเจนเดอร์
นะครับ เอาแบบราคาเล้าๆไปเลยไหมเล้าๆเลย
เล้าเลย
ก่อนหน้าก่อนก่อนตั้งหน้าร้านนะครับผมให้เลยหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น
อ่า
อ่าหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นนะครับรถสวยๆได้สีดำด้วย wrap สติ๊กเกอร์รอบคันไม่หลักหมื่นนะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นพี่ได้ Legender นะได้ Legender ไม่ใช่แบบตัวธรรมดานะครับ Legender นะครับ wrap สติ๊กเกอร์รอบคันด้วยนะครับเพิ่งมาแบบไม่ได้ล้างเลยโอ๊ตเปิดห้องเครื่อง
ได้ครับ
เราต้องให้ดูแบบแบบไม่ได้ล้างนะครับนี่เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูเลยผมบอกเลยนะครับออกตัวไว้ก่อนนะฝุ่นเยอะแน่นอนเพราะฝนตก
ใช่
ออกตัวไว้ก่อนเลย
ใช่
แต่อยากชอบให้ลูกค้าเห็นแบบที่แบบนะแล้วได้ปีสองพันยี่สิบเอ็ดด้วยนะปีสองพันยี่สิบเอ็ดเลยนะครับปียี่สิบเอ็ดแท้เลยแต่ผมไม่รู้ว่าจดหกห้าแล้วเดี๋ยวเช็คให้แต่ปีผลิตปียี่สิบเอ็ดเลยนะครับนี่เครื่องแห้งๆนะครับเครื่องแห้งๆเลยผมบอกเลยนะครับใครที่ดูไลฟ์สดอันนี้นะครับแคปมาเลยผมให้ Legender นะหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท โคตรถูกอ่ะ แถมประกันภัยชั้นหนึ่งอีกอ่ะ
ครับ
สองหมื่นแถมให้อีกรับดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้า ของผมได้จริงอยู่ในคู่สัญญาของลูกค้าก่อนที่ร้านนะแต่ตรงๆเลยฮะถ้าสมมติว่า ถ้าสมมติถ้าสมมติว่าลอยเวเล่นลงอีกหน่อย พี่ไม่ต้องรอลงพี่เสนอได้เลยคันไหนนะครับพี่กัน เสียหายเจ้า พี่กัญญาลักษณ์ครับชอบคันไหนพี่ขอแอดมินทักเลยแล้วพี่เสนอราคามาเลยเดี๋ยวผมลดแลกแจกแถมให้นะครับเดี๋ยวลดแลกแจกแถมให้พี่โอม
ฮัลโหล ครับ
เอ เค รถสวยราคาถูกคุณภาพขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยนะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นนะครับได้ Legender ได้สีดำได้ wrap สติ๊กเกอร์รอบคันแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วยแต่อย่าตกใจนะถ้าราคาตั้งหน้าร้านแล้วแล้วราคามันสูงกว่านี้อิงราคาที่ผมไลฟ์ได้เลยถ้าพี่ติดตามไลฟ์สดนะอิงได้เลยนะครับนี่คันนี้อะขายยัง
ครับ อันนี้น่าน่าจะเตรียม ยังหรือเปล่า
คันนี้ขายยัง
เชียงรายวะพี่
เชียงรายขายแล้วเหรอ นะครับนี่ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับไม่วิ่ง หนึ่งหมื่นสองพัน โลนะครับผ่อนแค่ เจ็ดพัน ต้นๆนะครับ นะ แล้วก็ ตัว จี อาร์ ผมก็มีนะครับตัว จี อาร์ ผมก็มีแล้วก็ Black Edition มีไหนอ่ะ วันนี้มีลูกค้ามาดู Black Edition ไหมเกียวโต
ครับ
มีไหม
อยู่อยู่ด้านในครับ
มีมี Black Edition เกียวโตเข้ามาใหม่นะครับผ่อนแค่ เจ็ดแปดพัน เองสี่ประตูเกียวโต Black Edition นะครับไม่ น้อยด้วยไม่หลักหมื่น
ไม่น้อยไม่น้อย
คันนี้นะครับ Black Edition เหมือนกันผมบอกเลย ผมกล้าพูดเลยว่าหนึ่งในร้อยคันเพราะคันนี้ต้องไม่หมื่นโล
ครับ
ไม่หมื่นหนึ่งพันโลใช่ผมจำได้พลาสติกยังไม่แกะเลย
โอ้
พี่ รถผมผมคัดไม่ต้องห่วงเลยหนึ่งหมื่นหนึ่งพันโล พี่ผ่อนแค่เจ็ดพันอ่ะ พี่ผ่อนแค่เจ็ดพันออกรถยี่สิบบาทแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้ พี่ซื้อรถทั้งที เลือกรถหน่อยเพราะรถมันอยู่กับเราอีกนานอย่าไปอะไรก็ได้นะครับถ้าพี่ทำงานจริงนะครับเอกสารชัดเจนออกรถง่ายอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับยิ่งมีเครดิตนะครับผมปิดดอกเบี้ยโคตรถูกเลยถูกที่สุดของรถยนต์ใช้แล้วเลยนะครับ
สิบเก้าจุดยี่สิบ
นี่ อยากเอารถไปเทิร์นครับว่าจะเข้าไปสักวันลุงแซมมี่นะครับยินดีเลยนะครับ
มาเลยครับมาเลยเดี๋ยวดูให้ครับ
นะครับ ยินดีเลยนะครับยินดีนะคันนี้ก็ถูกนะ
เอฟซี
คันนี้ เอฟ อี นะครับปีสองพันสิบเก้านะครับตัวนี้เป็นตัว E นะครับเป็นตัว E
E
คือปีสองพันสิบเก้านะครับล้อแม็กเขาจะเป็นลายนี้อยู่แล้วเหมือนตัวท็อปของปีสองพันสิบแปด นี่ เพราะว่าถ้าตัว อี แอล นะครับจะเป็นล้อแม็กอีกลายหนึ่งอันนี้ตัว E นะครับไม่วิ่งอยู่ที่ สามหมื่น โล
อืม
ได้รถเชียงใหม่มือเดียวผมซื้อเชียงใหม่นะต้องเป็นป้ายเชียงใหม่ไหมรถเชียงใหม่มือเดียว
ครับ
นะครับนะตัวนี้นะฮะ ผ่อนแค่ เก้าพัน กว่าบาทปีสองพันสิบเก้าไม่ สามหมื่น โล มันเป็นตัว E เดี๋ยวผมแถมแบบพวกรู้สึกว่ามีจอ Android ปะเดี๋ยวผมแถมจอ Android ผมแถมให้จอ Android พร้อมกล้องถอยหลังนะครับ นะ นี่ สวยเลยนะครับ ต่างกับ อี แอล ก็คือเบาะหนังเบาะไฟฟ้า เดี๋ยวผมแถมจอกล้องก็เหนือเหนือกว่าละนะครับ แล้วก็มี cruise control อยู่แล้วนะครับ นะ ตัว E เขาก็มี cruise control นะครับ อ่า นี่ สวยพี่ ผมบอกเลยว่าสวย ผ่อนแค่ เก้าพัน กว่าบาทนะครับ หรือพี่เอานี่ก็ได้นะครับ อี แอล นะครับ ตัวนี้เป็นตัวอี
อี แอล
แอล เลย กล้องข้างแล้วนะครับ ตัวนี้ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตัวนี้ผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ได้แม็กแต่งด้วย
แม็กแต่งด้วย
ใช่ครับ ได้แม็กแต่งโช้คแต่งนะครับ
ข้างในโคตรสวย
ไมล์วิ่ง หกหมื่น โลนะครับ ได้สีดำนะครับ อี แอล นะครับ กล้องข้างแล้วนะครับ ภายในครีมนะครับ ระบบความปลอดภัยรอบคัน สปอยเลอร์ หลังด้วย
อ่านี่มีสปอยเลอร์หลังด้วย
อ่า คือรถผมเข้ามาใหม่เยอะมากนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดสะดวกยินดีเลยนะครับ ถ้าไม่สะดวกนะครับ ดูผ่านชมผ่านเว็บไซต์ได้นะครับ หรือว่าทักหาแอดมินมาก็ได้ เพราะบางคันนะครับ ที่แบบลูกแบบลูกค้ารับรถไปลูกค้าถามเฮ้ยไม่เห็นคุณพิมพ์ไลฟ์เลยบางทีติดตามไลฟ์สดผมมาตลอดนะครับ แต่ลูกค้ารับรถแล้ว เห็นอีกทีรับรถแล้ว คือบางทีลูกค้าทักมาหาพอดีผมกำลังซื้อมาผมส่งรูปให้ก่อนเลย หรือว่าหลายท่านนะครับ
ครับ
ที่แบบว่าสั่งรถไว้ ถ้ามีรถเข้ามาผมก็จะส่งให้เขาดูก่อนนะครับ และการที่แบบออเดอร์ไว้นะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อผม ไม่จำเป็นต้องซื้อผม พี่จำไว้ผมบอกตลอดเลย อย่าให้ใครมากดดันมัดมือชกไม่เอา ถ้าเราไม่ได้ชอบจริงๆ เรามีสิทธิ์เลือกเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเข้าบ้านนะครับอ่านะครับ ก็คือถ้าสมมติว่าสั่งมาคือแบบ ผมยังไม่ถูกใจสีหรือว่าอะไรเงี้ยบอกได้พี่ถูกใจค่อยแบบทำสัญญากันใช่
ครับ ค่อยว่ากัน
ไม่ต้องบอกว่าเฮ้ยหามาแล้วต้องเกรงใจต้องเอาเนี่ยไม่เอานะครับ นะเพราะเอาตรงผมซื้อมาผมก็ต้องมั่นใจในคุณภาพ แล้วผมก็ต้องมั่นใจว่าเออมันก็ต้องขายต่อได้
ใช่ครับ
ถ้าไม่มั่นใจมาไม่แบบ คือเหมือนเหมือนเอาอะไรไม่รู้มาหาลูกค้าไม่มีแน่นอนนะครับ
ใช่ครับ
นี่ ซี เอส อาร์ เข้ามาเยอะเลยนะครับ ออกไปเยอะมาก
ออกไปเยอะแล้วครับ
ออกไปเยอะมากนะครับรถเนี่ยครับ เหลือไม่กี่คันนะครับ ไม่หลักหมื่นเองนะครับ รีบเข้ามานะครับ ออกรถแค่ยี่สิบบาทนะ ไม่รู้ว่าตัว เอ็น ที ยังมีอยู่เอ้ยยังมีอยู่
มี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 
เอ็น ที นะครับ ราคาโปรเลย สี่เก้าเก้า นะครับสี่เก้า
โคตรถูก
นะครับนะราคาโปรผมเลย นี่ผ่อนแค่ แปดพัน อ่ะ พี่ได้ ซี เอส อาร์ ผ่อนแค่ แปดพัน
ใช่
เป็นราคาโปรนะครับ ประกันชั้นหนึ่งพี่สามารถเอารวมไปในยอดจัดได้เพิ่มอีกแค่ สองร้อย ของผมชัดเจนทุกโปรโมชั่นนะครับ สิ่งที่ผมพูดทุกอย่างเป็นไปตามที่ผมพูด แคปหน้าหน้าจอผมแล้วก็คุยกับแอดมินหรือว่าคุยกับที่ปรึกษาการขายได้เลย ว่าเอาโปรโมชั่นไลน์นี้ของคุณฮิมได้เลยนะครับ
ครับ
นะหรือว่าความจริงไม่ต้องรอนะครับ ความจริงไม่ต้องรอ เข้ามาเถอะผมนี่จบให้ทุกคันอยู่แล้ว ผมก็บอกน้องๆให้ลูกค้าแบบโปรหน้าร้านเรามีอยู่แล้ว ถ้าลูกค้าขออะไรเพิ่ม ทุกคนสายตรงหาผมได้หมดเลยนะครับ นะ ผมไม่มีแบบว่า เออ ให้แบบ ให้ที่สารการขายว่าเล่นเท่านี้หรือว่าอะไรเท่านี้ ผมเน้นจบทุกคัน ตามสโลแกนเลยพี่ สวยทุกคัน ดันทุกเคสพร้อมจบทุกเงื่อนไข
ดันทุกเคส
ยังไงฝากเอคาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ ลูกค้าเชียงรายนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับ
เจอกัน
เดี๋ยวเราจะไปช่วยช่วยพี่น้องที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมนะครับนะ ก็เตรียมของไปนะครับนะแล้วพี่ๆท่านใดนะครับ ถ้าไม่สะดวกทุนทรัพย์ก็ส่งกำลังใจไปให้ทางเชียงรายเนาะ
ครับ
นะครับ พี่น้องชาวเชียงรายด้วยนะครับ ยังไง พรุ่งนี้เจอกัน มีอะไรฝากไหมครับ
ฝากด้วยนะครับ ก็ช่วงนี้บอกใบ้ว่าแรง
แรง
ผมบอกแค่นี้แหละ โปรที่นี่แรง ผมบอกแค่นี้แหละ
เน้นจบทุกคันนะครับนะบอกเลยว่าเน้นจบทุกคันจริงๆแล้วรถสวยเข้ามาเยอะมากๆนะครับ
<laughs> ครับ ครับ
ไม่หลักพันหลักร้อยเข้ามาเยอะเลยนะครับ
มีมี
ทั้งกระบะสี่ประตูเอ่อ เอส ยู วี มีเข้ามาหมดเลยนะครับ
ใช่ครับ
นะยังไงฝากไว้ด้วย นึกถึงรถสวย นึกถึงคุณภาพ ขอให้นึกถึง
เอ เค คาร์ครับผม
พรุ่งนี้เจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ